สไปร์ท SPD แอบซ่อนเงินให้คนขับรถบรรทุกสุดท้ายพบเรื่องพีคว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่โด่งดังและขวัญใจของใครหลายคนค่ะสำหรับสไปร์ท SPD ที่มีคอนเทนต์ดีๆให้ได้ติดตามกันอย่างมากมายล่าสุดได้อัดคลิปลง TikTok เผยโมเมนต์น่ารักประทับใจที่โบกรถกำลังจะไปเชียงใหม่มีหนุ่มรถบรรทุกคันหนึ่งจอดให้ติดรถไปด้วยโดยหนุ่มสไปร์ก็ได้ขึ้นรถไปและเริ่มทำการเซอร์ไพรส์ที่อยากมอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้แก่พี่เขาไว้แต่เป็นการซ่อนไว้ในฟิวเจอร์บอร์ดที่ตนเอาขึ้นรถไปด้วยได้บอกว่าที่แอบไว้ในนี้เพราะเกรงว่าจะให้ตรงๆพี่เขาจะไม่รับในขณะที่ลงรถพี่เอกได้ตะโกนบอกว่าเฮ้ยน้องลืมของหนุ่มสไปร์ก็ตอบกลับว่าฝากทิ้งหน่อยครับพี่โอเคครับขอบคุณและก็ได้แยกทางกันไปค่ะท่ามกลางชาวเน็ตหลายคนอยากให้พี่เอกติดต่อกลับมาเห็นหลังคลิปนี้ว่าได้เก็บเงินไว้หรือไม่หรือรู้ไม่รู้ได้ทิ้งฟิวเจอร์บอร์ดไปพร้อมกับเงินจนกระทั่งล่าสุดนั้นหนุ่มสไปร์ออกมาอัปเดตว่าพี่เอกได้ทิ้งเงินในฟิวเจอร์บอร์ดไปแล้วและได้บอกว่าให้พี่เอกนั้นติดต่อมาหน่อยพร้อมจะนำเงินก้อนใหม่ไปให้ขอโทษเพราะกลัวพี่ไม่อยากรับเงินใครติดต่อพี่เอกได้ช่วยหน่อยพร้อมจะนำเงินไปให้พี่เองถึงที่ค่ะ